แปรปรวนอยู่ในตอนนี้นะคะ บางพื้นที่มีฝนตก บางพื้นที่ร้อนจัดกระทบโดยตรงกับเกษตรกรนะคะ โดยเฉพาะเกษตรกรที่ปลูกพืชผักที่เขาบอกว่าโตได้ไม่เต็มที่ค่ะทำให้ผักบางชนิดราคาแพงขึ้น คาดการณ์นะคะว่าราคาจะถูกลงก็ต้องรอหลังฝนเลยทีเดียวค่ะ กระทบแค่ไหนคะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราไปที่สวนของนางอุไรสุนกิจเกษตรกรปลูกผักในพื้นที่ตำบลนาบินหลาอำเภอเมืองจังหวัดตรังบอกว่าตอนนี้เนี่ยค่ะที่ปลูกอยู่เนี่ยปลูกได้เฉพาะผักบุ้งเท่านั้น ราคาส่งกิโลกรัมละ 15-18 บาท ส่วนแปลงอื่นๆกำลังลงมือปลูกอย่างเช่นข้าวโพดมะระแตงกวาแต่ปลูกยังไงก็ยังไม่ได้ผลสักทีค่ะแต่ก็จะทยอยปลูกพืชชนิดอื่นๆแล้วก็วางแผนหลังจากนี้นะคะส่วนหน้าแล้งนี้ก็บอกว่าจะพยายามปลูกพืชผักตระกูลผักกาดอย่างเช่นคะน้าผักกาดขาวกวางตุ้งฮ่องเต้แต่ก็เขาก็พยายามปลูกไปหลายรอบนะคะก็ปลูกไม่ได้เลยเพราะว่าต้นกล้ามันไม่ขึ้นคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดหรือว่าดินอาจจะร้อนจนเกินไปค่ะ
ปลูกยากค่ะ
เพราะอะไรอะคะ
มันเป็นกับ
อากาศ
สภาพอากาศ
อืมเห็นว่าผักอะไรนะปลูกไม่ได้เลย
จะเป็นผักกาดนี้
ผักกาด
ตอนนี้ยังปลูกไม่ได้เลยถ้าเป็นผักกาดไม่ขึ้นมันพอหวานแล้วก็ไม่ขึ้น
ผักกาดอะไรบ้างคะเช่นผักกาดขาว
ก็มีผักกาดขาวผักกาดนาผักกาดนา
ผักกาด อืม
แล้วก็อะไรผัก มันทุกผักกาดเลยนี่ปลูกไม่ขึ้นเลยตอนนี้
ปลูกไม่ขึ้นเลยอ๋อค่ะ
ค่ะ
ที่จริงน่าจะได้ราคาดีใช่ไหมคะถ้าปลูกตอนนี้
ก็ได้อยู่ผักกาด
แต่ปลูกไม่ขึ้นเลยราคามันก็เลยรายได้มันก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้านะคะคุณผู้ชมเราลองไปสำรวจราคาผักหน้าแล้งที่ตลาดค่ะราคาสูงขึ้นทุกชนิดราคาพืชผักในตลาดเทศบาลนครตรังพบว่าตะไคร้เนี่ยค่ะจากเดิม100ต้นราคาประมาณ 30-40 บาทหรือว่าเฉลี่ยต้นละ 30-40 สตางค์เคยแพง100ต้นแพงที่สุดนะคะ70 บาทมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าปีนี้คุณวีริศถ้าคุณจะซื้อ100ต้นคุณต้องเตรียมเงินไป150
ครับ อืม
บาทนะคะหรือเฉลี่ยต้นละ1บาท50
100ต้น
สตางค์
โอ้โฮ
ราคาเนี่ยทุบสถิติไปอีกนะคะ
ครับ
ส่วนพริกขี้หนูราคากิโลกรัมละ200 บาทขึ้นช่ายกิโลกรัมละ120 บาทต้นหอมผักชีก็อยู่ที่150 บาทต่อกิโลกรัมนะคะส่วนร้านขายมะนาวค่ะในตลาดท่ากลางก็พบว่ามะนาวแป้นคนที่นิยมซื้อเนี่ยตอนนี้กิโลกรัมละ 120 ถึง 180 บาทส่วนผลใหญ่ๆขณะนี้ราคากิโลกรัมละ200
อืม
บาทแต่ว่าแม่ค้าบอกว่าไม่กล้าซื้อมาขายกลัวว่าจะขายไม่ได้เนื่องจากมันแพงจนเกินไปนะคะขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะคะมะนาวที่วางขายอยู่เนี่ยผลขนาดเล็กกว่าปกติมาก
ครับ อืม อืม
เช่นเดียวกับตะไคร้ที่บอกว่าโอ้โหมันผอมมากอ่ะ
ครับ
มันดูเรียวมากๆ คือก็ถ้าเกิดจะซื้อไปใส่ต้มยำซื้อไปทำแกงเนี่ยก็ต้องซื้อ
ลูกเดียวไม่น่าพอมั้ง
หลายต้นซื้อหลายลูกนะคะเนี่ยค่ะก็บอกว่าพืชผักส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบคล้ายๆกันค่ะส่วนใหญ่ก็มาจากราชบุรีแล้วก็ตลาดหัวอิฐที่นครศรีธรรมราชสาเหตุที่ผักราคาแพงในตอนนี้สภาพอากาศนะคะมีผลอย่างยิ่งเลยนะคะปลูกยากด้วยแล้วก็คนปลูกน้อยบางพื้นที่ขาดแคลนน้ำค่าไฟแพงสูงขึ้นค่าขนส่งก็แพงด้วยนะคะส่งต่อกันมาหลายทอดกว่าจะถึงมือผู้บริโภคราคาก็เป็นอย่างที่เรารายงานไปนะคะก็มีการคาดการณ์ว่าเดี๋ยวถ้าฝนตกลงมาเนี่ยราคาผักก็น่าจะถูกลงกว่านี้ต้องถามคุณวีริศว่าฝนจะมาเมื่อไหร่
หลายต้นหลายลูก อืม ครับ ก็น่าที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นเนี่ยช่วงต้นสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับโดยเฉพาะบริเวณตอนบนของประเทศเนี่ยน่าจะมีฝนและที่สำคัญคุณสิริมาคุณผู้ชมครับมันมีสัญญาณออกมาแล้วสัญญาณของฤดูฝนเพราะว่าช่วงที่ต้นสัปดาห์ที่ฝนจะเยอะเนี่ยครับปรากฏว่าลมที่พัดเข้าหาประเทศไทยเนี่ยครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ลมที่มาทางด้านซ้ายมือของแผนที่นะครับซึ่งปกติแล้วมันเป็นลมที่อยู่ในช่วงของฤดูฝนแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนเลยนะครับเป็นสัญญาณครับที่ว่าเราเข้าใกล้ในช่วงของฤดูฝนแล้วแต่ว่าพอเข้าฤดูฝนก็ไม่ได้หมายความว่า
ค่ะ อืม
เรื่องของการเกษตรเนี่ยนะครับสินค้าเกษตรเนี่ยมันจะได้ผลดีนะถ้าฝนตกเยอะน้ำท่วมนี่ก็ปัญหาหนักเหมือนกันนะ
ค่ะ แต่ว่าข้อมูลที่คุณวีริศไปเนี่ยก็เป็นประโยชน์ทำให้เกษตรกรเนี่ยไปเตรียมตัวที่จะลงไม้ลงมือปลูกพืชผลกันได้นะคะ
ครับ